สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับว่าทางด้านริชาร์ดมาเลฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของออสเตรเลียได้เปิดตัวเอกสารยุทธศาสตร์กลาโหมแห่งชาติฉบับแรกของประเทศซึ่งมีความยาว แปดสิบ หน้าและนำเสนอเนื้อหาส่วนใหญ่เน้นไปที่ความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกพร้อมทั้งเปิดร่างแผนงบประมาณการใช้จ่ายด้านกลาโหมของประเทศเพื่อเป็นการยกเครื่องกองทัพครั้งใหญ่ให้มีความครอบคลุมกับพลวัตทางความมั่นคงที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันนั้นตามการรายงานมีการระบุคำเตือนว่าจีนนั้นใช้กลยุทธ์บังคับขู่เข็นเพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์และออสเตรเลียนั้นเป็นประเทศที่ตอนนี้ถือว่าตั้งอยู่บนสมรภูมิยุทธศาสตร์เนื่องจากอยู่ในจุดที่มีความสำคัญทางด้านการค้าและการขนส่งทั้งทางทะเลและก็ทางอากาศอย่างไรก็ตามการที่ออสเตรเลียนั้นเป็นประเทศเกาะขนาดใหญ่อาจเป็นเงื่อนไขว่าการบุกรุกออสเตรเลียน่าจะเกิดขึ้นได้ยากในทุกสถานการณ์แต่หากเกิดขึ้นนั้นต้องยอมรับว่าออสเตรเลียจะได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงและศัตรูสามารถปฏิบัติการโจมตีได้โดยไม่จำเป็นต้องยกพลขึ้นบกที่ออสเตรเลียแต่อย่างใดด้วยเหตุนี้เนื้อหาของยุทธศาสตร์จึงนำเสนอเกี่ยวกับการพัฒนากองกำลังยับยั้งเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของออสเตรเลียซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้ที่สุดโดยมีการเสนอโครงการเรือดำน้ำล่องหนขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์การเพิ่มจำนวนขีปนาวุธในคลังแสงและการขยายจำนวนกองเรือรบผิวน้ำทั้งนี้การลงทุนเพิ่มเติมเท่ากับว่าสัดส่วนการใช้จ่ายงบประมาณกลาโหมของออสเตรเลียจะเพิ่มจากปัจจุบันอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า จี ดี พี เป็น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ภายในช่วง สิบ ปีข้างหน้ากระนั้นบรรดานักวิเคราะห์บางส่วนมองว่าจะยิ่งเป็นการกระตุ้นการแข่งขันสะสมอาวุธในภูมิภาคแห่งนี้เนื่องจากจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ล้วนยกระดับการลงทุนด้านกลาโหมเช่นเดียวกันอีกด้านหนึ่งนั้นทางด้านหลินเจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเรียกร้องออสเตรเลียหยุดกล่าวหาอย่างไม่สมเหตุสมผลและเน้นย้ำว่าจีนนั้นไม่ได้เป็นภัยคุกคามของประเทศใดบนโลกแห่งนี้ความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับหลังจากที่ทางด้านออสเตรเลียนั้นไปจับมือกับทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษจัดตั้งกลุ่มออคัสขึ้นมาแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาเองก็พยายามที่จะขยายอิทธิพลขยายอำนาจในภูมิภาคแห่งนี้เช่นเดียวกันผ่านทางด้านกลุ่มออคัสแล้วก็พยายามที่จะเสริมสมรรถนะโดยเฉพาะกองเรือเพิ่มมากยิ่งขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกากับอังกฤษนั้นต้องการที่จะเชิญญี่ปุ่นเข้าร่วมกลุ่มออคัสแต่ก็ดูเหมือนว่าออสเตรเลียนั้นพยายามที่จะขัดขวางนะครับไม่เห็นด้วยในการที่จะให้ญี่ปุ่นนั้นเข้าร่วมด้วยเพราะออสเตรเลียนั้นมองว่าถ้าญี่ปุ่นเข้าร่วมด้วยนั้นหมายถึงว่าญี่ปุ่นก็จะแผ่ขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้เช่นเดียวกันนั่นก็หมายความว่าความสำคัญของออสเตรเลียก็จะลดลงนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ